อืมโอเค ดีนะน้องเคนสังเกต
อือฮึ
น้องเคนเนาะ
อือฮึ
ดีนะน้องเคนสังเกตเนาะ
อือฮึ
โอ้ดีนะแบบนี้
อือฮึ
โอ้เคนงาม
อืม
อ๋อทายเอาพอเก็บผักบุ้งบ่ลูกหล่ะ
ถ่ายลง
ทายเอาพอเก็บผักบุ้งจ้า
มันบ่ได้
โอ้ยเหล่าแนวอ่อนๆลูกหล่ะยอดมัน
ครับจังว่าผมว่าอยาก
เออ
กำแล้วก็ลาวมันมัน
เอาอันใส่บูดมานำแน่
มันบ่คันเห็นบุเกือบบุดนี่ผมสิเขาลงไปพุ่นเลย
มันจืด
ครับ เลยสิเก็บได้แต่ขอบซะก่อน
เกือบพูดแต่มาสุกตลอด มาจะไปต่อ
เพื่อเอา แบบนี้
รีบ เรา
โอ้เคนสวยเนาะ
อือฮึ
ครับท่านผู้ชมโอ้โห
อืม
อ่ะถือสองอัน ถือนี่ตรงนี้นี่ กำตรงนี้นี่ เออโอเคครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้โหเออ นี่ครับท่านผู้ชม ครับตามกล้องไปเลยเนาะไป
อือฮึ
โอ้ มันปิดเองอย่างน้องเคน
อ่ายัง
นะ โอ้อันนี้ดูอะไรนี่ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหผักบุ้งเยอะเลย มีลูกมันเพื่อน
โอ้โห
โอ้อันนั้นมะพร้าวเนาะโอ้โหให้ท่านผู้ชมดูมะพร้าวด้วย
อ่าฮะ
ไป อันนี้หมักแข้ง ดูลูกหมักแข้งแล้วเคนเนาะ
อือฮึ
เออให้ท่านผู้ชมดูหน่อยหมักแข้ง เอาไปกินได้เนาะ
อือฮึ
โอ้ยผักสมุนไพรเนาะ
อือฮึ
อันนั้นใครเดินสวยใช่
อือฮึ
เอาไอ้หน้าเอาไอ้หน้ารีบวิ่งเลยเพื่อน ไอ้หน้ารีบวิ่งเลย อ๋อ มันเห็นรถพ่อเพื่อนไปเคนเรา หามานี่ มันไม่ได้ปิดเองแล้วใช่ไหมเคน
อือ
โอเคไป ดูนะครับว่ากระต่ายจะดีใจขนาดไหนอันนี้เขาทำอะไรเคนดูดิ
อือฮึ
เราดู เออ โอ้มันเนาะโอ้ไปดูผักบุ้งที่เราปลูกเนาะ
อือฮึ
ไป เพื่อน อีกหน่อยจะได้ซื้อไมค์ ดี เอ็ม อะไร บีลิงแล้ว มีตากล้องแล้ว นี่ผักบุ้งนะครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมผักบุ้งนะครับ ผักสวนครัวไปมาทางนี้เรา
อือฮึ
โอ้อันนี้มะมะละกอครับ มะละกอ มีมะละกอด้วย โอ้อันนี้
อืมเป็นต้นลูกหม่อน
เออดูดูลูกมันใกล้ๆไปเลยครับ โอ้ ลูกมันครับผม ครับสุดยอดเลยมีผลไม้เยอะแยะ โอ้โหขากล้องชนกันดังปักเลย ท่านผู้ชมดู ดูดูดู โอเค ดูท่านผู้ชมดูดูนี่นี่จะกินนี่ให้ดูนี่ นี่ซองดูก่อนนี่ซองมาดูท่านผู้ชม อ่ะ อืมอร่อยกล้องนั้นไม่เห็นเลย ไป ครับไปดูมะม่วงครับคราวนี้ ไปดูมะม่วง เช่น โอ้ครับ ตำลึงเนาะเคนเนาะ
อือฮะ
ตำลึงเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม
ลิงเยอะมาก
ดูดูตำลึง ตำลึง
มะม่วง
อันนี้เรามาดูมะม่วงครับโอ้โห โอ้โหดูมะม่วงครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้โหลูกมะม่วงครับโอ้โห โอ้โหให้เห็นทั้งสองกล้องเลย โอ้โหมาดูมาดูอันนี้คือ อืม ดูครับดูครับดกมากเลยครับท่านผู้ชม อือหือ เนาะเคน
อือฮึ
ดกมากเลยไป โอ้น้องเคนสองกล้องเลยพ่อ เนี่ย ตากล้องเอาอันนี้ตั้งตรงๆด้วยเออต้องดูสองกล้อง
อืม
ต้องดูให้คล่อง ต้องดูให้ชำชำนาญเออ
ถ่ายวิดีโอ
น้ำน้ำรดน้ำมาก่อน โอ้ ไปเอาแม่กระต่ายคราวนี้
อืม
ทำไมถ่ายกระต่ายกับวัวไม่ได้เนาะ
อือฮึ
เขาไม่ให้ถ่ายว่า ครับโอ้โหตอนนี้เอาให้กระต่ายนะครับ โอ้โห งามครับเนาะพ่อ อ่ะอันอันนี้หลายตัวโอ้ย โอ้ยดูดูท่านผู้ชม
อืม หัว
อ่ะเลือกไปเลย
หัวโผล่มาเลย
เออโอ้โห ดีใจใหญ่เลย ดีนะท่านผู้ชมช่วงนี้ หน้าฝนพอดีไม่ใช่นะ ฝนตกมาก็มีผักบุ้งให้กิน ไอ้นี่ก็ยังไงเนี่ย เออ เอากินเข้าไป ได้ทั้งวันอยู่เนาะวันนี้ อืมโอ้โห อาเคนออกจากกระต่าย เดี๋ยว YouTube ไม่อนุมัติ อืมไป ไปใกล้จะครบแล้วออกไปโน่นไปโน่นไปปิดคลิปตรงโน้นครับท่านผู้ชม
อือฮึ
ไป ไปปิดคลิปกับบรรยากาศที่สวยเนาะเห็นเนาะ
อือฮึ
ครับดอกไม้ดอกไม้ริมทาง ดอกไม้ริมทางครับ อืมครับต้นไม้เนาะเคนเนาะ
อือฮึ
โอ้ต้นไม้ถ่ายต้นไม้เลยใกล้ๆเลยโอ้โหครับท่านผู้ชม โอ้ต้นบอนสีครับบอนสี สวยมากครับท่านผู้ชม อื อืมสวยสวยสวยโอเคเนาะ
อือฮึ
อย่างสวยเลย สวยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปิดคลิปก่อนครับสวัสดีครับอ่ะหันหันดูคนดิหันมาดูคนดิไม่ใช่ให้ดูคนเนี่ยอ่ะส่องมาเห็นคนไหมเออตัวนั้นด้วยเออเออนั่นแหละสวัสดีครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ค่อยไปดูกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับปิดคลิปเลย
เอาค่ะถืออันนี้ไป หนูกดไม่ได้
เคนก็เอามือเลื่อนมานิ้วนี้เลื่อนมาแตะนี่นี่จะทำได้ไหมเออนั่นแหละจะได้ชำนาญปิดยังอ่าปิดแล้วแล้วก็เอามือนี่มาแปะนี่ไหน